เราจะได้รู้จักนิสัยคนนะ เวลาที่เราทุกข์นะ รู้จักนิสัยพี่น้อง ตอนที่พ่อแม่แบ่งมรดกให้ รู้จักญาติ ตอนหยิบยืมเงิน รู้จักนิสัยเพื่อน ตอนที่เราลำบาก รู้จักนิสัยคนรัก ตอนที่ไม่มีเงิน รู้จักนิสัยสังคมที่อยู่ ตอนไม่มีผลประโยชน์ ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันจะผ่านไปได้เสมอคุณโยม การใจเย็นและก็มีสติ จะช่วยทำให้ทุกอย่างเนี่ยง่ายขึ้น จำเอาไว้ว่า ชีวิตไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยคำนินทา แต่ชีวิตของเราขับเคลื่อนด้วยตัวของเราเองและใจของเรา ตัวเราเองสามารถที่จะรักและก็ภูมิใจในตัวเองได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นอย่าไปคาดหวังอะไรจากใจของคนอื่น เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีและความถูกต้อง มันจะช่วยดึงดูดพลังงานดีๆและคนดีๆเข้ามาในชีวิตของเราเอง การยอมรับความจริงเป็นเนี่ยอย่างทนนตนผิดก็ขอโทษ พลาดก็เริ่มต้นใหม่ ให้เข้าที่เข้าทางซะ เราไม่จำเป็นจะต้องเก่งไปทุกเรื่อง แต่เราจำเป็นจะต้องเต็มที่และก็ตั้งใจกับทุกเรื่องที่เราได้กระทำแล้วเราจะไม่รู้สึกเสียดายอะไรเลย ต่อให้สุดท้ายมันจะสำเร็จหรือว่าล้มเหลวก็ตามกำลังใจจากตัวเราเองสำคัญที่สุดคุณโยม สุขกับชีวิตธรรมดาธรรมดาได้แล้วโยม สิ่งสำคัญของชีวิตคือความเป็นธรรมดาไม่ต้องโหยหา เพื่อให้เราเนี่ยเหนื่อยเหมือนคนอื่น ไม่ต้องอิจฉาคนอื่นคุณโยม เพื่อให้เราเนี่ยเหนื่อยกับมัน ไม่ต้องอิจฉาคนอื่น เพียงเพราะเราเนี่ยไม่มีอยู่ แต่จงใช้สิ่งที่เรามีเนี่ยให้มันคุ้มค่า และก็พอใจกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ ไม่ต้องวิ่งเร็วเกินไป ในการจะไปให้ถึงฝัน แต่ให้ใช้เวลากับเรื่องราวที่สวยงามข้างทางคุณโยม เพื่อไปจุดมุ่งหมายอย่างคุ้มค่า ชีวิตธรรมดาคือชีวิตที่ล้มลุก ผิดหวังก็ร้องไห้ สมหวังก็ดีใจ กินอิ่มนอนหลับตื่นนอนใช้ชีวิตให้มีความสุข มันคือเรื่องธรรมดาคุณโยม เพราะมากกว่าความรักคือความเข้าใจ นึกดีๆคุณโยม หลายครั้งที่เราทะเลาะกันไม่ใช่เพราะไม่รักกัน แต่เพราะไม่เข้าใจกันมากกว่านะ ไม่เข้าใจธรรมชาติของกันและกัน ไม่เข้าใจเหตุผลของอีกฝ่าย ไม่เข้าใจในความต่างความรักที่ฉาบฉวย ความหวานก็มีวันจางคุณโยม ถ้าวันหนึ่งทุกอย่างเลือนลาง สิ่งที่ยึดโยงคนสองคนให้เดินร่วมทางกันต่อไปคือความเข้าใจเท่านั้นคุณโยม เมื่อเราเข้าใจเราจะเชื่อในสิ่งที่เราไม่เคยเชื่อ เราจะพยายามเข้าใจในสิ่งที่ไม่อยากเข้าใจ เราจะยอมรับในเรื่องที่ไม่คิดว่าจะรับได้ สุดท้ายอ้อมกอดที่อบอุ่นที่สุดก็คืออ้อมกอดของความเข้าใจที่มีค่ามากกว่าคำว่ารักคุณโยม มองไปข้างหน้าเพื่อก่อความหวัง มองไปข้างหลังเพื่อแก้ความผิด ถ้าไม่มีความหวังก็เหมือนกับคนสิ้นคิด ถ้าไม่เคยทำผิดก็เหมือนไม่ใช่คน คนเราเห็นสิ่งที่ข้างหน้าเหมือนกันคุณโยม แต่มีความคิดต่างกัน เพราะ